สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 30 ครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนำครับ เพราะว่าเช้านี้ก็จะเป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ ฝนตกใส่จักสิเก็บได้ปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ เช้านี้ก็มาก็ฝนตกครับ บางส่วนบ่าวสิทธิ์ก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ สามดอกรวมกัน นี่ก็เป็นบางส่วนที่บ่าวสิทธิ์เก็บมาครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดรวมครับ ทั้งหลายครับ เอาได้อยู่บ่ดอกนี่ โอ้ย กิดเหี่ยนไปครึ่งหนึ่งแล้ว เห็ดละโงก ยังเห็นอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ เช้าวันที่ 30 ครับ มื้อนี้พี่น้อง เห็ดละโงกก็ยังได้เห็นอยู่ครับ เห็ดหน้าหมองครับ อันนี้ดอกบานครับ เห็ดละโงกอีกดอกหนึ่งครับ มื้อนี้ละโงกบ่เป็นหมู่ปานใดครับพี่น้อง ดอก โอ้ เห็ดไข่ดอกบานอีกแล้ว ดอกนี้เอาบ่ได้แล้ว ดอกนี้น่าสิได้นะ ได้ดอกสวย เห็ดไข่ดอกสวยครับ อันนี้ก็เห็ดไข่อีกพี่น้อง นี่ดอกน้อย นี่ก็ดอกน้อย ตัวนี้อีกครับ เก็บเห็ดไข่อยู่ดีๆ แนมเห็นอันนี้ครับพี่น้อง มาเอาซะก่อนแหละ ละโงกครับ เห็ดไข่พี่น้องนี่ครับ เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่อีกครับ ที่พี่น้องเห็นพุ้นก็เห็ดไข่กับเห็ดละโงกครับ นี่เห็ดละโงก อื้อหือ หนาสวยด้วยครับ ดอกนี้สิเอาได้อยู่บ่เท่านั้นแหละ โอ้ ได้อยู่ครับ เก็บแล้วบาดนี่ โอ้ ยุงก็หลาย พี่น้องเอ้ย ยุงหลายครับ โอ้ หลายอีหลี เห็ดไข่ โอ้ สองดอกคู่กันเลย เห็ดละโงก ดอกน้อยฮะ ฝนตกใส่แล้วเป็นขี้ลายเลย เห็ดละโงกก็ได้ โอ้ จะว่อมนั่น มีแต่เห็ดไข่ครับทั้งหลาย ก็มีเห็ดละโงกปนบ้างมื้อนี้ก็ได้ อ๋อ เห็ดไข่พี่น้อง ก็ยังหัดวางไว้ไกลซ้ำบาดนี่ โอ้ ว่าแต่สิบ่ออก อุ้ย เห็ดไข่ล้วนๆ ครับ อื้อหือ อันนี้ดอกบาน อันนี้เป็นดอกตูมครับ หาหม่องวางก่อน โอ้ ฝนตก หลังฝนตกครับพี่น้อง หมอกก็เริ่มขึ้นแล้วบัดนี้ นี่ครับ หมอกบนเขามื้อนี้ เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ มีแต่เห็ดไข่ครับ ทางในพุ้นก็แม่นครับ ป๊าด นี่ก็แม่นครับ โถ เห็ดไข่ก็ได้ ขออนุญาตเก็บซะก่อนเลยครับ อันนี้ก็สิเอาได้เท่าดอกเดียวนี่แหละครับ ทางในนะคือสิบ่ได้แล้วครับ อันนี้เป็นดอกบานครับ ช่วงนี้เห็ดไข่ออกหลายครับพี่น้อง หลายอีหลีครับ หม่องใดบ่เคยออกก็ออกครับ เพราะว่าเท่าที่บ่าวสิทธิ์มานี่หั่น พิลึกอีหลีครับ เฉพาะหม่องที่บ่าวสิทธิ์เก็บอยู่เดี๋ยวนี้ก็หลายพอสมควรอยู่ครับ ยังบ่เบิดอยู่อีก อยู่นี่ก็สิเอาได้จักดอกนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดไข่หมดแล้วครับนี่ หม่องนี้ต้องขอโทษนำเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ว่ากล้องมันสั่นครับ เพราะว่าพื้นที่บ่เอื้ออำนวยปานใดครับ โอ้ พิลึกอีหลีครับ เห็ดไข่ปีนี้ ไข่ละโงกครับ ไข่ละโงกพี่น้องเอ้ย ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่ ตัวนี้กำลังแตกเขิบครับตัวนี้ บ่เห็ดบ่เอาครับนะ เห็ดหน้างัวสวยครับ สามดอกนี่สวยครับพี่น้อง แบบนี้เก็บครับ เห็ดไข่อีกพี่น้อง มึงดูดอกนี่ใหญ่ดีครับ เห็ดไข่ยักษ์ครับอันนี้ คุณอีกดอกหนึ่งครับ เก็บก่อน โอ้ ลิกโลดีพี่น้องเลย โอ้ย เห็นอีกแล้ว ไข่ก็ได้ บ่คิดว่าสิได้เห็นพี่น้อง <laughs> อุ้ย ไข่สวยๆ ป๊าด ดอกนี่ ไข่ใหญ่ซ้ำ ไข่ดอกสวยครับ ไข่สวยครับดอกนี้ แต่อันนี้สิพี่น้อง นี่ครับ ปาดโธ่ <laughs> หาอยู่ไสบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ที่ปานนี้ อันนี้ก็สิได้เก็บแยกชิ้นส่วนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลยก็ขอเก็บก่อนละ หามาไว้ก่อน แยกชิ้นส่วน โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ ขาวๆ นี่ฮะ อ๋อ ละโงกคือสิออกต่อพี่น้อง ยังขาวๆ หลายอยู่ครับ อ๋อ โธ่ มีราขาวๆ เต็มเลยนะ ถมไว้ก่อน เห็ดไข่อีกครับพี่น้อง นี่ก็เห็ดไข่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดไข่นะ เห็ดไข่ล้วนๆ ครับ อันนี้อีก อันนี้เห็ดไข่ อันนี้ซ้อนสามเลยพี่น้องนี่ ซ้อนสี่พู้น ป๊าดโธ่ พู้นอีกก็แม่นครับ ป๊าดโธ่ เห็ดไข่ เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้โห สอง โอ้ สี่ดอกเลยพี่น้อง สี่ดอกซ้อนกันครับ นี่ดอก มาโถ หมู่นี่พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย งามขนาดครับ ปานผูกเลยพี่น้องเอ้ย ห้าดอก <laughs> โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ห้าดอกสวยๆ ครับ โถ บ่คาดว่าสิได้เห็นเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ โอ้ย ห้าดอกสวยๆ ครับ อ้าว ตีนหลุดเนาะ ผลงานการหามื้อนี้ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่กับเห็ดละโงกครับ ทั้งหลาย ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวซิดครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามครับ ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ